ทักทายสวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้เรายังบ่ฮู้เลยว่าเราอยู่ไส <laughs> เดี๋ยวเราเบิ่ง จี พี เอส ก่อนทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่ง จี พี เอส แป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือฝนตกแฮงทุกคน ฝนตกแฮง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อว่าเราอยู่ตรงใดทุกคนของประเทศไทย เออ อยู่มหาสารคามเนาะ นี่มันจะอยู่มหาสารคามทุกคน เอานี่แหละค่ะ นี่แหละ เมื่อคืนก็มาพักอยู่ตรงนี้นะ โรงแรม พิมานอินรีสอร์ทเด้อจ้ะ กะ เราก็ออกมาจาก อ่า จังหวัดศรีสะเกษทุกคน กะออกมาตอนสองทุ่ม อืม ออกมาหลังจากรับน้องไอซ์นะคะ ที่บ้านเพิ่นเนาะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษทุกคน แล้วก็ขับมาเรื่อยๆเลยเมื่อคืนนี่นะ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่ง เพราะว่ามันมืดแฮง บ่มีบรรยากาศใดเลยทุกคน เออ ก็มากันทั้งหมด อ่า หกคนเนาะ แล้วก็มีแม่เตือนมาพร้อม เออ มาครั้งนี้ก็คือมีแม่เตือนมานำทุกคนก็เลยม่วน <laughs> นั่งรถแบบอุ่นแฮงอ่ะ เออ หลังจากที่หนาวๆอ่ะทุกคน ฝนตกนะคะ ก็จุดหมายปลายทางของเราก็คือ จังหวัดชัยภูมิเด้อจ้ะ นี่แหละ เมื่อคืนก็มาพักอยู่ตรงนี้ทุกคน เออ ตอนนี้ฝนตกแฮงอีหลี อืม รู้สึกว่าแถวอันสกลเนาะ แถวทางพุ้นนะ บ่มีฝนนะ เพราะว่าโทรถามไอ้แขกแล้ว <laughs> โทรถามไอ้แขกว่าบ่มีฝนเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามาทางนี้แล้วฝนตกแฮงทุกคน อืม แสดงว่าเข้ายามหนาวเนาะ เออ บ่เห็นหนาวจักเทื่อทุกคนมีแต่ฝนนะ ยังอยู่ในช่วงฤดูฝนอยู่ตอนนี้นะ เออ น่าจะฝนวิดไปแล้ว น่าจะหนาวไปจักหรือจั่งใดเนาะ เอานี่แหละค่ะ การเดินทางของเรานะคะ สิไปที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ซึ่งมีงานนะคะ มีงานอยู่ที่จังหวัด อืม อยู่จังหวัดชัยภูมิแหละทุกคน ตอนนี้ก็นี่แหละ ขอน้ำร้อนเพิ่นเนาะ สิกินมาม่าทุกคน กินร้อนๆก่อนนะ มาซดน้ำร้อนๆ เพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นแฮงทุกคน ทั้งฝนแล้วก็ทั้งอากาศเย็นพร้อม เอาเดี๋ยวนั่งรอจักหน่อยจั่งใดแล้วก็กินมาม่ารอนะ แล้วก็สิได้เตรียมเดินทางกันทุกคน มื้อคืนนี้เราก็นอนกับแม่เตือนนะคะ ส่วนเด็กน้อยเนาะ เออ เขานอนนำกันสองคนนะ น้องธิดากับน้องอายนอนนำกัน ก็เลยนอนกับแม่เตือน โอ้ย แอร์เย็นฉ่ำเลยทุกคน <laughs> แอร์เย็นฉ่ำเลย เอาเดี๋ยวกินมาม่าก่อนนะคะ หอม เอาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เรากลับมาฮอตงานเลยเด้อค่ะงานบุญกฐินนะคะอยู่ที่วัดศรีบุญเฮืองนะคะ
เอาแม่พวกแกกับเขาไม่ได้เตรียมกันกับเขา เตรียมกับเขาไปไว้ตั้งแต่ที่อาจารย์
อยู่ที่บ้านสะเต้เนาะตำบลซ่องสามหมออำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เดี๋ยวกินเขาที่แล้วจะไปพักอยู่โรงแรมเอง
ตอนนี้เรากลับมาฮอตงานเลยนะ
เออ เมื่อนี้
กะมือแรงนะคะ
โรงแรมอีรีสอร์ท
นี่มือแรงเรากะจะได้
นายอำเภอ
ขึ้นเวทีกันเด้อค่ะนี่
ขอบคุณนายจังหวัด
ตอนนี้ก็คือมาฮอตปุ๊บก็คือพ่อพ่อแม่แม่เนาะเอฟซี
อาจารย์ อาจารย์จองสองห้องอาจารย์พบกับผู้แนะนำ
น้องธิดา ถ่ายรูปกับน้องธิดาเต็มเลยทุกคนนี่
เออทางนายวรวิทย์เออที่มหามหาบอนนายอำเภอเทศกิจจะส่งมาฝากเขาออกมาบรรยากาศให้ร้านหน่อย
อยากให้เบิ่งบรรยากาศ คนนะโอ้ ขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่เนาะ เอามาฮอตแล้วค่ะ นี่นะคะ
เอออาสาธุสาธุ
อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ
อนุโมทนาบุญหลาย
เอากะถือว่าครั้งแรกนะทุกคนที่มาจังหวัด
เออมาได้รับมาเออ
ชัยภูมิทุกคน แล้วก็มารวมงานบุญกฐินนะคะที่วัดศรีบุญเฮืองทุกคน
อ่ามาเชิญเชิญอาจารย์มาได้ด้วยกันมากินข้าวอ้าวแม่สาธุสาธุกินข้าวไป
อันนี้ก็คือเรามาแถวทางด้านหลังนะคะทางหลังครัวของวัดนะคะ
มาทางพี่เออเอาเดี๋ยว
นี่
เออ
โอ้ขวัญใหญ่พ่อพ่อแม่แม่ <laughs> ไป เดี๋ยวเราเข้าไปทางในกันทุกคน
อ่ะเชิญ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 
ค่ะ สวัสดีค่ะ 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 <laughs> โอ้
เอา
ก็นะ
แม่แม่ครัวยกกับเขามาพี่ได้แม่
เพลงกับม่วนม่วนเนาะ <laughs> จ้าสวัสดีค่ะ
เออยกกับเขามาทางพี่ได้แม่พัน แม่พันเอากับเขามาเนี่ยเอาโต๊ะ เออ
โอ้ น่ารักอีหลี เอาทุกคน
เออ นะ
หลังจากที่เขาเข้ามาถึงทางด้านในก็ได้ยินเสียงเพลงพร้อมเนาะ
เดี๋ยวหมดแรงเสีย
เพลงของพ่อภูศรีวิไลนะคะ
เสียอยู่น้ำหอดสองมือไปได้เนี่ยอาจารย์ว่ามือทอดกฐินพอเออ
ม่วนหลายทุกคน แบบบรรยากาศอยู่ที่สถานที่แห่งนี้เนาะแบบพ่อพ่อแม่แม่ต้อนรับดีหลายอืม
สัตว์ เออ เออ สาธุ
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ อ๋อ ยังค่ะ ค่ะ อุ้ย สาว สาวสวย <laughs> น้องไอซ์ก็มาด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ เวทีเขาจะได้ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละนะเมื่อแรงนะโอ้ เยอะเนาะ <laughs> เยอะดี เยอะดี เอานี่คือเวทีนะคะ ที่เขาจะได้ขึ้นเมื่อแรงนี้
บ่าวไทยสองใจ้
โอ เปิดเพลงม่วนหลายทุกคน
เออแม่น้องธิดาเล่าเนี่ยอีหลา เออเออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาสาธุสาธุ อ่าอันนี้พี่น้องที่ดาลาวเด้อ เออลูกสาวพ่อพึ่งแม่ว่าพ่อพวกแม่พึ่งนี่ละเอาทีมงาน เออสาธุสาธุ อ่าพอดี เสียเอา เอฟซี
นี่ก็คือล้วงไหนะคะจับ
เห็นแต่ทางยูทูบ ทางเพจ
รางวัลนะคะลุ้นรางวัลนี่แหละก็จะมีคู่มีข้าวมีอย่างหลายๆอย่างทุกคน
เอ่อทางเฟซบุ๊ก เอ่อหลายๆช่องทางพี่น้องเฮา
นี่แหละน้องธิดากำลังล้วงนะว่าจะสีได้อย่างไร
เอ่อหอบฝันทางของผลงานของอาจารย์ผู้มันได้เขียนในลูก
เมื่อกี้เพิ่นได้ข้าวกับ คุไปแล้วนะ ข้าวสองคุหนึ่ง
สาวเพื่อนเนี่ยได้สองล้านกว่าอยู่เลยเนาะได้สองล้านเท่าไหร่วะ ฮะ
อุ้ยได้อะไรอ่ะ
สองล้านสองแล้วพี่น้องเฮาเออ
ได้ข้าวอีกแล้ว ข้าวสามคู่หนึ่ง
เขาเริ่มได้ดาวพี่น้อง
ข้าวสามคู่หนึ่งแล้ว
อุ้ยแสดงว่า
<laughs>
แสดงว่าเราจะโชคดีมากเลยนะนี่
โอ้
เออ
ได้ข้าว ป๊าด ข้าวสี่คู่หนึ่ง
สี่ถุง
<laughs> ข้าวสี่ถุง
เออทีนี้เราก็จะ อ่ะหนูอธิษฐาน อธิษฐานขอให้หนูสำเร็จ
โอ้ได้ผ้าถุงด้วย
สมดังใจหมาย
นี่
มีเงินทองของใช้มีรถมีลา ทุกสิ่งทุกอย่างที่
อ๋ออธิษฐานนะคะหลังจากที่เราล้วงไหนะคะทุกคน
ขอให้ ทรัพย์สินทั้งหมดที่เคยเป็นเคยเห็นเคยได้จงบังเกิดขึ้นอ่ะ สาธุทีนี้เราก็จะมอบคืนให้นะครับ
ว้า
เอาไว้ละ
ว หนึ่งสองสาม
พร้อมหรือยังดิให้ประธานน้อยรอได้ยังไง
เอาเหรอเราจะไปไหนอ่ะ
ไปเล่นน้ำตก
ป้า เออคนดีใจ คนดีใจแฮงคนนะกับสิทธิพ่อเคสิทธิพ่อเคก็มาด้วยนะคะสิทธิพี่เคสิทธิแม่เค โอ้
ไม่ไปสิพี่สาว
สิทธิพี่สาวอ๋อไปไปไป เอาทุกคนเราจะไปเล่นน้ำตกกันนะคะเอาไหนว่าไปเล่นน้ำตกทำไมไม่มีใครขับรถเลย เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ออกจากงานบุญกฐินนะคะงานบุญกฐินกับที่พักของเราใกล้ๆกันนึงทุกคนเออกะพอดีมื้อแลงเราก็มีงานนะคะประมาณสองทุ่มพุ่นแหละแต่ว่าก่อนที่เราจะไป ที่งานเราสิปาสิพากันไปเล่นน้ำตกก่อนนะคะ ไปค่ะ เล่นน้ำตกค่ะโอ้ยห้อง วี ไอ พี ป่ะนี่ <laughs> เอาทุกคน นี่เหรอ
ไปนั่งข้างหลังคนนึง
นั่งตักแม่ก็ได้
นั่งทางหลังคนหนึ่งโอ้
ไม่จะไปนั่งกับพี่ไอนั่งตักแม่ก็ได้ลูกโอ้จะไป
อ๋อ ป้า ไอ้ทำอะไรอ่ะ
ไปขึ้นไป
ตีลังกาไปเลย อ๋อ
เบียดกันนั่งสิ
โอเคแล้วขึ้นมาก็ได้ขึ้นมา
ไปเลยหนูอ่ะปีนไปหาพี่ไอเลยไป
ไป โอ้ ไปเลยไปเลย
ปีนไปหนูนะ
ถุงถุงเสื้อพี่ป๋าก็เท่มากเลย
เอาไปไว้ให้มันเล่น
ที่นั่ง วี ไอ พี ตัวนี่ใช่ไหม
Yes เหยียดวี
อ๋อ
ไอ พี อะไรแล้วอู้บังแน่นี่
วี ไอ พี นะพี่ปานว่า
สบายมั้ง
สบายมั้ง รู้สึกยังไง
รู้สึกหัวโน
หัวโน
ถือบกระตุ้นทองกี
อ๋อเมื่อกี้อันฟ้าเซนเลย
ตามประตู
ตามประตู เราจะไปเล่นน้ำตกกันไหนอะ
เห็นบอกสิผีมาเน้นตึบบอกแล้วสิผีตัวใหญ่
จริงนะนี่กับซิตี้พี่เค
ร้อนอ่ะ
ซิตี้แม่เคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดินเขากับมีเปลี่ยนอยู่เห็นบ่
ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกันทุกคน
นี่
สิ้นหนูเด้
สินก็มีเนี่ยบาทเนาะ
ใครยืมเปลี่ยนอยู่ดอก
พี่ไอ้ขโมยผ้าเช็ดตัวรีสอร์ทแล้วไปเช็ด
เอาเหรอโอ้ ได้การเลยไปเดินทางกันทุกคนไปที่น้ำตกไหนนั้นก็ยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
อาจารย์จะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นด้วยกันว่าน้ำตกที่ไหน
ไปน้ำตก
น้ำตกที่ไหน
น้ำตกที่ขอนแก่นค่ะ
โอ้ย
เอาบ่
ไปไกลเลย
ขอนแก่นวะน่ะ
หาสิบกิโล
โอ้เราก็มาฮอลแล้วนะคะ นี่น้ำตกตาดโตนนะคะ อุทยานแห่งชาติตาดโตน จังหวัดชัยภูมินะคะ เดี๋ยวเราสิย่างลงไปทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะคะสามร้อยเมตร อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะของอุทยานแห่งชาตินะคะ โอ้ ถือว่ามาครั้งแรกทุกคน ที่มาเที่ยวน้ำตกตาด น้ำตกตาดโตนเออ ตอนนี้ก็คือ อ่าเปลี่ยนชุดนะคะ เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเอาสิย่างลงกัน ย่างลงไปทางหลุมพอแหละ กับจักไปเสยหมดเลยเนาะ เออเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวไปมาผัดหายไปหมดละสิย่างไปถืออยู่บ่เนาะ เดี๋ยวเราก็สิย่างแล้วเลาะลงไปเนี่ยทุกคน นี่ เออ รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะมีสะพานนะ นี่ มีสะพานพร้อมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาย่างเบิ่งสะพานกันทุกคน นี่นะอันนี้เส้นทางศึกษาธรรมศาสตร์สะพานสลิงนะคะ นี่ เป็นสะพานสลิงนะคะ เอาเดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางนี้กันทุกคน ข้อควร ปฏิบัติในการใช้สลิง ห้ามปีนป้ายนี่ห้ามกระโดดห้ามอย่างนะ เดินเฉพาะเท้าเท่านั้นเออ บ้าปะเดี๋ยวเรามาย่าง ย่างเบิ่งก่อน นี่นี่เป็นสะพานแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งมุมสูงของน้ำตกกันนะ เออ นี่เป็นสะพานวันนี้ เป็นสะพานใหม่ทุกคนแล้วก็มีเหล็ก มีเหล็กอันนั้นอยู่ เตรียมไว้อยู่ น่าจะอยู่ทางลุ่มนะคิดว่าเออเออไป เดี๋ยวลงทางลุ่มกันดีกว่าทุกคนนี่ ทางลุ่มพูดละ ไปเดี๋ยวเราสิย่างลงทางลุ่มพุ่นแหละเฮากันเลยโอ้ยบ่เคยมาทุกคนอย่าว่ากันนะยังผิดยังถูกกันเลย เพราะว่าบ่เคยมาจากเถื่อหากครั้งแรกที่มา นี่แหละน่าจะย่างไปทางนี้ นี่ น่าจะย่างลงไปทางนี้นะ สามร้อยเมตรทุกคน ทางนี้เป็นสะพานนะ แต่ว่ายากดอกเพราะว่าเพื่อลงสะพานก็ ถือว่าไกลอยู่นิดนึงเดี๋ยวเราสิไปย่างเบื้องทางพุ่นดีกว่าทุกคนมันเป็นแบบน้ำตกนะ เออ นี่ เป็นอุทยานทุกคน ปาด ครั้งแรกที่มา ตอนนี้หิ้วของมาพร้อมทุกคนเพราะว่า รถปิดนะเออปิดประตูแล้วเรียบร้อยล็อกเรียบร้อยก็เลยได้หิ้วของมานำโอ้ยสุดยอดเลย ไป นี่แหละค่ะ นี่ น้ำตกตาดโตน เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิเป็นยังไงทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิ งามส่ำใดทุกคน นี่
แต่ก็อันอยู่ลาว
ตาฟัน <laughs> อ้าวน้องไอนะคะย่างเป็นเพื่อน
อืม
ไปไหนกันหมดแล้วนั่น
จัก
อ้าวไม่ได้เดินด้วยกันเหรอ
น่าจะตรงไป หนูรับพี่ปัน
อ๋อ โอ้ยมีการรอด้วยโอ้น่ารักจังเลย ตรงนี้
อย่าลงนั่ง อย่าลงในกำน้ำกัน
<laughs> พี่แบบก็ย่างมาอ้าวอ่ะหายไปหมดเลยพี่แบบก็เดินเดินเดินมาอ้าวสามร้อยสามร้อยเมตรเออ อ้าวทุกคนนี่แหละจักคือเลยน้ำตน้ำตกตาดโตนยังไงยังบ่รู้นะคะเพราะว่าเฮาย่างอะทันฮอตเถื่อทุกคน รู้สึกว่าเงียบๆดีเนาะ อืมเป็นอุทยานทุกคน
เคยมาแล้วรอบนึง
เคยมาแล้วบ่
มากับมังเกะมังกี้มังกร
อ๋อ
มากับมังกร น่าจะห้าหกปี
น้ำไหลอยู่บ่
จำไม่ได้แล้วนายด้นแล้ว
เออโดดแล้ว <laughs> ตั้งแต่ยังน้อยไปเนาะ หลายปีเติม เอาทุกคน โอ้สิลินได้อยู่บ่เนาะ ย่างสนิทยังเหมือนละ <laughs> น้ำตกตาดโตน ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ก็มีโอ้ย ถึงแล้วเหรอเนี่ย นี่เหรอ ถึงแล้วเหรอ ในที่สุดเราก็มาถึง้ค่ะตกตาดโตนความลึกสามเมตร
โอ สามเมตร
ฮ่า ไป ป๊าบ น้ำแห้งค่ะเนาะ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงยามฝนทุกคนน้ำมันก็เลยขุ่นๆเนี่ย นี่น้ำยังขุ่นๆเนี่ย เราจะเล่นยังไงล่ะเนี่ย เล่นได้ไหมเนี่ย
ต้องหายใจ
เวลาเราลงเล่นเราก็ต้องลงลงตรงนี้ใช่ไหม โอ้คือน้ำแห้งค่ะ น้ำไหลแรง สวัสดีค่ะ
พี่ลิงไม่ใช่เหรอคะ อ๋อ
ปอพี่เทิงเหรอ ปาด
ว่า
ปะคองกันนะคะ ไปเอากระเป๋าไปด้วย โอ้เพิ่งเคยมานะเนี่ย ป๊าด น้ำอย่างหลาย แถมน้ำขุ่นพร้อมทุกคน เพราะว่าฝนตกแห้งเลย น้ำมันเลยขุ่นๆแน่ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน นี่ น้ำขุ่นเลย ตรงนี้เขาน่าจะบอยลินนะ <laughs> ลงนี่กระตายเลยทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ จะเล่นตรงนี้ไม่ได้ คนแหละทางเทิงหมดทุกคน มาเล่นทางเทิงหมดอะ ไปค่ะไม่เตือนเล่นน้ำค่ะ
สงครามเหรอ
บอค่ะ เปลี่ยนกางเกงก็เลยมาช้า
โลกุดาโล
อ๋อค่ะอยู่ตรงนู้นไป โอ้ น้ำไหลคักอีหลี เอาทุกคนประสบการณ์มาครั้งแรกนะ น้ำตกตาดโตนนะคะ มาครั้งแรก นี่ โมโหคือการว่าสิได้ลิ้นหรือบ่นะ ก็เบิ่งตามสถานการณ์ทุกคน เนี่ย น้ำยังไหลไหลยังแห้ง